สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาวัด SCR นะครับ อันดับแรกนะครับ เราตั้งย่านมิเตอร์มาที่ วันนี้ผมจะใช้เป็นมิเตอร์เข็มนะครับ อันดับแรกเราตั้งมาที่ คูณ1นะครับ คูณ1มองเห็นไหมครับ พอดีกล้องจะเป็นกล้องซูมหลังเบลอร์มากกว่า โอเค ตั้งมาที่คูณ1นะครับ ทีนี้เราเช็คที่มิเตอร์ก็คือ เดี๋ยวผมจะตั้งมิเตอร์ไว้ไกลหน่อย เราเช็คมิเตอร์ก็คือตั้งไปที่คูณ1ปุ๊บ ทีนี้เราก็ตั้ง นี่นะครับ สังเกตมันจะมีตัวนู้นนะครับ ไกลไปหรือเปล่า กล้องได้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวขยับเข้าไปหน่อย เริ่มชัดแล้ว ทีนี้นะครับ มิเตอร์ นี่ไฟจะขึ้นนะครับ แล้วก็ zero ตรงนี้ zero ตรงนี้ปรับให้ได้0นะครับ โอเค0 zero 0ขาดไม่ขาด ทีนี้มันจะมีขา ตัวนี้เป็น SCR นะครับ ตัวนี้ผมยังไม่ได้ถอดออก ทีนี้เราจะเช็คว่ามันเสียหรือไม่เสียนะครับ เราก็วัดหาขา ก็จะมีขา ก็วัดไปเรื่อยๆครับ วัดสลับกันไปเรื่อยๆ นี่สังเกตมันจะมีไฟที่ไฟขึ้นนะครับ ขาที่มันขึ้นไฟขึ้นนะครับ ก็คือคู่นี้ คู่นี้ไฟจะขึ้นครับ นี่นะครับ คู่นี้ไฟขึ้น คู่นี้ไฟไม่ขึ้นนะครับ นี่คู่นี้ไฟไม่ขึ้น แล้วก็คู่นี้ไฟไม่ขึ้น คู่นี้ไม่ขึ้น ทีนี้ คู่ที่ไฟขึ้นเนี่ยนะครับ นี่ ตัวนี้ไฟขึ้น ตัวนี้มันจะเป็นไฟ trig นะครับ trig ให้ขานี้เปิดไฟไปหาขานี้นะครับ ทีนี้ผมจะลองคลิกดู ก็คือไฟมันจะมาอยู่ ไฟมันจะเข้าขานี้ครับ ไฟมันจะมาเข้าขานี้ ขานี้ออก ขานี้ไฟออก เตรียมออกแล้ว ทีนี้ถ้าเรา trig เข้าไป ถ้ามีไฟ ถ้ามีคำสั่งมา trig ที่ขานี้นะครับ ถ้ามีคำสั่งมา trig ที่ขานี้ ตอนนี้มีไฟมาแต่ไม่มี trig พอมีคำสั่ง trig ปุ๊บ นี่ trig ปั๊บ นี่นะครับ นี่ พอมีคำสั่ง trig มาที่ขาเนี่ยครับ ขาเล็ก มันจะมีขาใหญ่สองขาและขาเล็กหนึ่งขา trig มาปุ๊บ ตอนนี้สังเกตที่ไฟมิเตอร์นะครับ ไฟมิเตอร์จะติด อันนี้คือ SCR ปกติครับ ไม่เสียใช้งานได้ปกติ ถ้าเสียก็คือมันจะขาด ไฟยังไม่ขึ้นนะครับ ถ้า trig ไปไฟยังไม่ขึ้น หรือว่ามันถ้ามันช็อตก็คือมันวัดขานี้นะครับ ถ้ามันช็อตก็คือถ้าวัดอย่างเงี้ยมันจะขึ้นช็อตอย่างเงี้ยครับ แต่นี่มันไม่ช็อตก็คือเราสามารถ trig ปั๊บนี่ครับปกติ นี่ ลองวัดกันดูนะครับ พอดีกล้องผมมันจะเป็นกล้องหลังเบลอร์ เดี๋ยวผมตั้งค่าใหม่ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ